ได้ไหมลูก
ได้ครับ
นะ
ไปได้ครับ ไปได้
หน่อยเดียว
โอเคครับสวัสดีครับ เจอกันตอนคอนเสิร์ตจบครับ ครับ บ๊ายบาย ว้าว กลับมาจับมือถือตั้งกล้องอีกครั้งครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้เราอยู่ใน UNVLOG อีกครั้งครับ ตื่นเต้นมากๆวันนี้กับการมาคอนเสิร์ตที่ 2 ของ 48 ของเราเองเนี่ยนะครับ เพราะวันนี้เรามากันที่ Center Point Studio กับคอนเสิร์ตของ CGM48 อย่าง Memory of Flowers and of CGM48 Graduation Ceremony โอเคเราเดินเข้ามาในโซนของ Center Point Studio แล้วเรียบร้อยนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกันสักนิดหนึ่งนะฮะ หลายคนก็นั่งอยู่หลบร่มนะฮะ เพราะว่าข้างในของพื้นที่ค่อนข้างที่จะแออัดเดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างในเป็นอย่างไรเมื่อกี้ไปเดินสำรวจมาแล้วรอบหนึ่งฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะ เล็กอย่างที่ว่านะฮะอย่างที่ได้ยินคำร่ำลือตั้งแต่งานจับมือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับไป ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะมารับบัตรกันนะฮะในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี่เองนะฮะทางขวามาสักนิดนึง backdrop ดูสวยงามส่วนข้างล่างทั้งหมดนี้ที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะ ไม่เหมือนเป็น trading zone ฮะแต่จะเรียกว่าโซนว่ากอะไรอยู่ ฟังดูแปลกๆฮะ ส่วนข้างหน้าตรงนี้ของเรานี่เดี๋ยวพลิกกล้องให้ดูก่อนน่าจะเป็นที่ที่เราน่าจะต้องมาต่อแถวเข้าคิวบัตรยืนใช่ไหม standing zone ทั้งสองฝั่งซึ่ง จริงๆวันนี้บัตรที่เราได้เนี่ย จะเป็นบัตรนั่งนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะมีคอนของรุ่น2ซึ่งแน่นอนเราก็ไม่พลาดใช่ไหมล่ะครับพรุ่งนี้เราจะต้องมาเจอกับบัตรยืนเดี๋ยวขอสอดแนมดูก่อนว่าสภาพการจะเป็นอย่างไรนะครับพรุ่งนี้จะต้องเจออะไรบ้างนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ขอเข้าไปอยู่ข้างในนี้ก่อนเพราะว่าข้างนอกคือร้อนมากข้างในถึงคนจะเยอะนะแต่ก็ยังเย็นกว่านะยังพออยู่ได้อะเดี๋ยวไปรอเพื่อนข้างในดีกว่าฮะไป ทั้งวงวันนี้โอเคเราเจอเพื่อนทั้งสองท่านแล้วนะฮะแล้วเราก็ไปลงทะเบียนมาแล้วเรียบร้อยเรากำลังจะมาเปิด การ์ดใบพิเศษนี้กันที่เราได้จากการลงทะเบียนนะฮะพร้อมกันตรงนี้
ถ้าไม่ได้นี่ก็เทรดแค่นั้นแหละ
โอเค สาระจริงๆไม่ได้
ไม่เป็นไรเราแสดงได้เราแสดง
โอเค
แล้วกันคุยปล่อยได้นี่นี่
เนี่ยก็คือแสดงไง
นี่กัน ได้นี่นี่ปิง
พี่ปิงโอเค
อุ้ยแต่สวยสวยสวยมาก
สวยแอเลยเคยเห็นแล้วแต่โปสเตอร์แบบสวยฉ่ำฉ่ำใครวะพี่ใครวะนี่เอง โอเคคุณถ่ายผมหน่อย ด้านไหนคือด้านหน้าวะ
เหมือนเอาเข้าไอจี
ด้านไหนคือด้านหน้า คือเมื่อกี้เห็นผมแล้วอะแต่ยังจำไม่ได้ว่าใครอะ
อยากได้แชมพู อุ้ยคันนี้เหรอเอ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะคันนี้เหรอ เจเจหรอ
หนึ่งสองสามเจเจ
ว้า
น่ารักมากสวย
เออเลิศอะ
เลิศ
แต่ฉันว่าฉันไม่ trade นะ
ไม่ trade เหมือนกันคือ
ฉันว่าจะไปซื้อ
ส่วนตัวได้อะไรใครก็ไม่ trade อยู่ดี คือข้างหน้าตรงเนี้ยก็คือจะมี
อยากได้แชมพู
คนแบบรับมามิ้งครับ รับมิมี่ครับ อยากได้การ์ดของคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดเลย
ไม่มีตลาดด้วยเพราะว่าไม่มีที่
ใช่เพราะมันไม่มีที่แล้ว ไม่มี trading zone ครับ มี trading แต่ไม่มีโซน
หน่อยอ่ะ
หน่อย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันครับไป
มีคาเฟ่ป่ะมีคาเฟ่ป่ะ คาเฟ่อยู่ข้างในตรงซอก
อันนี้คือสภาพของผู้ที่อยากจะท้าทายอำนาจนะฮะ ดูซิว่าลูกของพวกเขาจะเอาไป trade เอาไปแลกเอาไปซื้อขายกับใครได้บ้างนะฮะเออ แต่สภาพเราก็คือได้ใครมาก็เอาคนนั้นแหละ เราไม่อยากไปแลกใครดวงมันมาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรารอข้างในแล้วกันนะฮะไป
ไม่มีอะไรพูด
ไม่จะพูด ตอนนี้เขาอยู่
แต่ว่าเล็กๆมากให้ดูบรรยากาศรอบๆอ๋อ
เออให้ดูบรรยากาศรอบๆเล็กมาก แล้วก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าพรุ่งนี้ในคอยรุ่น2เราจะต้องไปยืนอยู่ตรงนั้น
เออ
450 คนต่อฝั่งหนึ่งถ้าจะไม่ถ่ายอะไรมาละ
เดี๋ยวเราดู
ไม่แน่ตอนที่วิดีโอโอเคขึ้นมาอาจจะ ถ่ายมาให้ดูสักเล็กน้อย
ไม่เดี๋ยวก็มีตอนเพลงอังกอร์เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดู
ใช่ไงตอนนั้นที่มันขึ้นมาว่าถ่ายได้นั่นแหละ เออ อ่ะโอเค รอดูครับ
อ้าวใครคนสุดท้ายคะรีบกลับมานะคะใครคนสุดท้าย ไม่ใช่คนสุดท้ายครับผมไม่ใช่คนสุดท้าย อยู่คนสุดท้ายครับ กลับมาบอกกิ้งหน่อยนะคะทุกคน
โอเคเรียบร้อยเราออกจากฮอลล์มาแล้วไม่เคยเลยที่ออกจากฮอลล์คอนเสิร์ตมาแล้วถึงด้านนอกเลย
จริงปกติต้องเดินมาเรื่อย
ครั้งแรกเลย
สถานที่แปลกๆแต่ว่าคอนเสิร์ต
ใช่ก็คือเป็นคอนที่มีคุณภาพมากๆเรียกว่าอิ่มเอมแล้วกัน
แต่ว่าเซอร์ไพรส์น้อยกว่าคอนแรก คอน magical จุดๆ
ใช่ก็คอนนั้นเขาขายซะแบบว่า 1จู1เซอร์ไพรส์แหมแต่นี่ก็คือเรียกว่าครบแล้ว
แต่ก็สนุกอยู่ดี เฮ้ยเราไปซื้อของกัน
fulfill มากๆเดี๋ยวเราไปแวะซื้อของกันก่อนสักนิดนึงฮะ
ซื้อของ
ซื้อน้ำเสร็จแล้วเปิด magnet ถึงมันจะ150 บาทแต่เราก็เลือกของ120อยู่ดี โอเค
ๆว้าย
เฮ้ย
ร่วงมาเลย
เอ้า
เห็นยัง
อะไรวะเนี่ย อ้าวซีลมาไม่ดีแล้วครับพี่อ่ะอันนี้นะฮะนี่คือตัวอย่างของของที่ทำมาไม่ดีนะครับเห็นปะ
หน่อยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยนี่คือเห็นเลยปะ
เห็นแล้ว
อะไรยังไม่เห็นนะ
เห็นแล้ว
อุ้ยเห็นแล้ว
เหมือนเพิ่งหายไปแบบ
สวยสวยสวย
1 2 3โอ้ยอย่างนี้
เขาชอบของเขานะครับ
ของ ดีแล้วดีแล้วอ่ะนี่ไปบ้าง
เฮ้ยมันชื่อมันอยู่ตรงเนี้ย
เห็นเลยดิ
อย่างนี้อ่ะอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมมีแซมๆเสียงอื่นนะเฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะดูอ่ะ
น้อยอ่ะเพิ่งซื้อ เพิ่งจะเดินไปซื้อมาเมื่อกี้300
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ300คือพวงกุญแจ
เออ
50 บาท
เรียบร้อย
เก๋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 
แจ๋วโอเคตอนนั้นไปเจอกันต่อวันพรุ่งนี้ฮะไป ก่อนที่จะไปสู่วันพรุ่งนี้นะครับเรามา recap วันนี้กันสักนิดนึงดีกว่านะฮะนี่เป็นคอน 48 คอนที่ 2 คอนเราหลังจาก Dandelion แล้วก็เป็นคอน CGM ครั้งแรกของเราด้วยประทับใจไม่ผิดหวังมากๆนี่คือความอิ่มเอมมวลความรู้สึกที่เกิดขึ้นหลังจากที่ไปคอนนี้มันคือการส่งท้ายพี่ออมอย่างแท้จริงและมันคือการกลับมาของคอน CGM ที่เรารอคอยประทับใจทั้ง setlist ทั้งวิธีการเล่าเรื่องลำดับเสียงดีมากชอบเสียงชอบดนตรีสดมากเป็นคอนที่เสียงแน่นเสียงดีมากนี่ชอบมากเลยนะคุยกับปิงอยู่ตั้งแต่ก่อนจะเข้าไปในฮอลล์แล้วว่าเพลงอะไรกันนะที่จะเป็นเพลงเปิดส่วนตัวเราตอบไปว่า Lip Gloss นะตอนนั้นนะด้วยความที่ก็ที่คอนเสิร์ตที่ออมใช่ไหมคอนเสิร์ตแรกใช่ไหมล่ะรวมถึงการคอนล่าสุดเนี่ยซันเจก็เปิดที่ออกเพลงนะปัจจุบันนะตอนนั้นใช่ไหมตอนนั้นอาจจะมีเหตุผลมากมายไปกว่านั้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ใดๆก็ตามเราตอบถูกจ้าเพราะ Lip Gloss ออกมาเป็นเพลงแรกนะฮะหลังจากนั้นก็เป็นการเข้าสู่ช่วงย้อนวันวานใช่ไหมเห็นว่าก็โอ้โหย้อนวันวานกันอย่างมากมายเลยทีเดียวบ้าคลั่งมากๆเพราะว่าเพลงเร็วทั้งนั้นและที่สำคัญไปกว่านั้นคือความประทับใจมากๆที่ เราได้ 4 former member อย่างปีโป้ปริมะเจดา และทูแบมกลับมาขึ้นในเพลงของตัวเองทุกๆคนเลยนะครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเวลาเราเข้าไปในคอนเสิร์ตแล้วก็จะชอบร้องตามไปมากกว่าการที่จะเฮ้โฮฮ่าซึ่งมีอยู่ 2 เพลงที่เราอยากฟังมากๆ อยากจะเห็นการแสดงสดๆ อยากจะฟังในดนตรีสด เพลงแรกคือ 2565 นี่คือเพลงที่เราชอบมากที่สุดของ CGM48 ณตอนนี้เลยนะฮะเพื่อความที่เราชอบความเป็นไทยอยู่แล้ว การมาของ 2565 นี่คือมันถูกต้องทุกอย่างทั้งเพลงเนื้อ center MV โอ้โหทำให้นี่คือเพลงที่ครองใจเรามากๆเราอยากไปดูการแสดงสดๆเพลงนี้สักครั้งหนึ่งส่วนอีกเพลงหนึ่งก็คือซิ่งให้สุดอยู่ที่เธอ ด้วยความที่เพลงนี้เนี่ยมันปรากฏในคอนครั้งที่แล้วไปแล้วในดนตรีสดคือเราชอบดนตรีสดมากแล้วเพลงนี้ลองคิดดูสิว่าถ้าเพลงนี้เล่นสดมันจะมันขนาดไหนและคอนนั้นเราไม่ได้ไปไงแล้วเราเสียดายมากแบบนี่คือหนึ่งเพลงที่เราชอบมากเป็นเพลงร้องที่แบบฟังก็มันแล้วและก็ไม่ผิดหวังไงครับ2565ก็คือหนึ่งในซิงเกิลที่ผ่านไปในช่วงเมื่อกี้ส่วนโฮเต้ก็มาใน encore โอเคไปว่ากันต่อจ้าส่วนเซตต่อไปก็เริ่มเป็นอะไรที่เราไม่รู้แล้วว่าเขาจะเอาอะไรมาเล่นกับเราเพราะว่าลอกเพลงตัวเองไปซะหมดแล้วพี่แกจัดไดเรโนมาให้เราฮะโอ้โหบู๊กันสนั่นไปเลยทีเดียวนะฮะตามมาด้วย Beginner แล้วก็ soft ลงด้วย Anata to Christmas Eve นะฮะ5คนที่มีพี่ออมอยู่ตรงกลางนั่นเองหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงของพี่ออมละก็เดากันอยู่กับปิงกับอินว่าพี่ออมแกจะเลือกเพลงอะไรมาเป็นเพลงเปิด session แรกของตัวเองใช่ครับพี่ออมแกเลือกแกงหม้อใหญ่ <laughs> ใช่ครับพี่ออมแกเลือกแกงหม้อใหญ่ต้องถือว่าเป็น unit อีราเป็น unit ที่เราได้เห็นพี่ออมในอีกมุมหนึ่งและเราก็ดีใจมากที่อีราทั้ง5คนมาในวันนี้ด้วย ดีใจมากๆเลยได้เจอคามิจีจี้พี่เราด้วยหลังจากนั้นก็ยังมีแก๊งปลาเผากลับมาในเพลงสายซับอีกด้วยจำได้เลยว่าตอนขึ้นมานี่คือได้รับเสียงเฮจากทุกคนจริงๆทั้งแก๊งปลาเผาทั้งอีราเนี่ยนะฮะมันคือความประทับใจนะที่เพื่อนๆกลับมาใน คอนเสิร์ตในวันที่สำคัญที่สุดของพี่ออมเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเพลงโซโล่ของแกใช่ไหมฮะอย่างคิมิวะโบกุดะแถมเดินทั่วเลยเดินจะขึ้นเวทีไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะเพลงจบไปแล้วแล้วก็ตามมาด้วย member หลายๆคนในเพลงพิเศษนะฮะจาก MV4D เป็นเพลงพิเศษนั่นคือเพลงอะไรขออ่านก่อน โบคุวะอิไนหากวันนี้ไม่มีฉันนั่นเองเป็นเพลงแปลใหม่ซึ่งเราได้ฟังความหมายเราได้ฟังเนื้อร้องและดนตรีในคอนไปแล้วรู้สึกอะไรที่ดีมากเลยนะอยากให้ทุกคนได้ฟังแปลดีแล้วก็เป็นความหมายที่เป็นพี่ออมจริงๆต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า MC ในคอนเนี้ยมีน้อยมากมีกี่ช่วงเนี่ย2หรือ3ช่วงแต่ต้องบอกเลยว่า MC ดีมากคือเรียกว่ามีลูกล่อลูกชนมีจังหวะการพูดมีจังหวะตลกและด้วยความที่ MC น้อยแบบนี้ทำให้เพลงก็มาติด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 กันมากและที่แปลกคือครั้งนี้ encore ไวมากเลยพี่มันจะมีไอ้พวกกระดาษสีๆโปรยลงมาใช่ไหมสวยงามดีพอไฟมันดับลงมันก็มีพนักงานมากวาดพื้นข้างบนใช่ไหมล่ะมากวาดให้มันดูเรียบร้อยพี่แกกวาดไปได้3แอะ encore ลูก encore ทีนี้พี่จะรีบกันไปไหนครับ <laughs> พี่จะรีบกันไปไหนแล้วข้างหลังเปลี่ยนชุดกันยังไม่เสร็จเลยครับพี่รอหน่อยก็ได้ครับพี่รีบมากเลยแต่เอาเป็นว่ามันก็เป็นความสนุกที่ได้ encore ไปกับผู้ชมหลายๆคนนะครับและ ก็เข้าสู่ช่วงดนตรีสดนะฮะอย่างโฮเตโซกุโดะยูเอสึกันเพลงที่อยู่ในใจเราก็มาแล้วนะฮะแล้วก็จบด้วย Only Today และ Chain of Love ภาพสนุกมากอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะฮะที่สำคัญอีกอย่างคือเราอะนั่งข้างหลังใช่ไหมข้างหลังฝั่งซ้ายแล้วข้างบนชั้น2อะมันมีระเบียงอยู่ที่มีห้องมีระเบียงออกมาเล็กๆแล้วก็บันไดเว้ยในจังหวะนั้นเองที่เราเพิ่งเข้าไปนั่งได้ประมาณ2นาทีเองก็มีความเคลื่อนไหวจากห้องด้านบนเว้ยแล้วเราก็เห็นว่านั่นคือรุ่น5กับพี่เชอครับ เราได้เห็นพี่เชอในระยะแบบ ในแนวระนาบคือไม่กี่เมตรอะแล้วก็สูงเข้าไปบนชั้น2อะ แล้วแบบ ใช่ครับดุ หมายถึงว่าสายตาขนาดพี่แกนิ่งๆพี่แกยังดุเลยอะเรายังกลัวเลยนะคะที่เป็นแฟนคลับเนี่ยนะได้เห็นรุ่น5ในระยะใกล้ชิดน่ารักกันทุกคนเลยนะครับเราทำ react รุ่น5ในเพลงเดบิวต์กันดีกว่านะฮะ อ่ะนั่นก็คือประมาณนี้นะของวันนี้เนาะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้แล้วกันว่าคอนรุ่น2จะสร้างความประทับใจให้เราอีกสักกี่มากน้อยอ่ะจะเป็นอย่างไรไปชมกันพรุ่งนี้เลยครับไป นานครับมาแล้วครับเจอมาแล้วครับโอ้โหผูกเนคไทด้วยพี่แกจะเรียบร้อยไปไหนดูครับ ดูสิครับ โอ้เดินยิ้มมาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่2ครับหลังจากที่เมื่อวานพวกคอน CGM ที่น่าประทับใจมากเพิ่งจบไปวันนี้เราจะมาต่อสู้กับแก๊งคนยืน 450 คนในฝั่งซ้าย <laughs> ในคอนรุ่น2นั่นเองอ่ะให้พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนเลยเพราะว่าเมื่อกี้เห็นคนเดินไปเหมือนจะต่อแถวกันแล้ว อ่ะไป เราได้บัตร ที่ลงทะเบียนไปแล้วโอ้โหคนเยอะมาก คนเยอะมากยังไม่ได้ถึงแถวยืนเลยแต่คนเยอะมากเราได้บัตรไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่เปิดการ์ดนะฮะเดี๋ยวจะไปเปิดการ์ดตอนนั่งรอแล้วกันนะอาจจะมีเวลามากกว่าแล้วก็สะดวกมากกว่านะฮะเมื่อกี้คือแค่เราเดินออกมาก็จะมีผู้คนถามเราแล้วว่าได้การ์ดใครครับได้การ์ดใครครับนะว่าไป โอเคครับเอามาใกล้ๆโอ้โหเห็นหน้าชัดมากเลยอะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในแถวของ standing zone แล้วโอ้โห ตอนนี้ก็จะเห็นว่า คนเยอะมากเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศรอบๆให้ดูก่อน นั่นแหละก็คือสิ่งที่จะบอกก็คือคนเยอะมากครับและพัดลมข้างๆก็ถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลยกับอุณหภูมิ 40 องศาของกรุงเทพนะ ร้อนครับ ร้อนไหมครับร้อนไหมครับ
ร้อนมากค่ะ
ดีครับแต่เรารอปีนก่อนแป๊บนึงนะฮะเมื่อไหร่มันจะมาร้อนกับพวกเราก็ไม่รู้แล้วดูสภาพดูข้างหลังนะโอ้โหดีไหมไม่รู้แต่ไปว่าดูบรรยากาศข้างหลังแล้วกันภาคทับไป แต่ต้องนับถือใจแฟนคลับเหล่านี้เลยครับที่ไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนก็คอยเสิร์ฟน้ำแจกพัดลมแจกโปรเจกต์อยู่ตลอดเวลาเลยครับ
หรือว่าจะแกะทีหลังหรือว่าอุ้ยสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ะเล่าสิว่าเมื่อกี้คุณทำอะไรมา
ตอนนี้ ประมาณบ่ายโมงคือเขาบอกว่าประตูเปิดบ่ายโมงก็เลยคิดว่ามาทันแน่ๆสรุปไม่ทันก็เลยรีบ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 
ใช่
สุดท้ายมาทันตอนทุกคนกำลังเดินเข้าแล้วสวนพอดีก็เลยแบบ
เข้ามาเลยแทรกเข้ามาเลยนี้แต่
แทรกเข้าเลย one minute miracle
ใช่ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของบอร์ดปลาสวายนะครับสภาพเป็นแบบนี้นะฮะ
สองพร้อมกันสี่คน
ได้มาไกลแบบไกลมากๆแต่ว่าก็บอกเลยว่าผู้คนก็มากมายนะฮะ เอามาบรรยากาศของการแกะเรา
แต่ไม่มีโอชิรุ่นสอง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ใครจีจี้เหรอ
เอาไม่ใช่เอาละตาละตาเมื่อกี้คิดว่าใครเมื่อกี้คิดว่าใคร
อ๋อ
อ่ะดูของแซนครับ
คนสุดท้ายมันเห็นชื่อนะอ๋อเหรอไม่มี
มันมีชื่อเอามีไอ้ปากกาไม่มีชื่อไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่รู้
การไม่มีชื่อการไม่มีชื่อ
อุ้ย
แท้แดไข่เด้อ
ใครวะ เอ้า
คือยังมีคนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่
เฮ้ยอีกแล้วเมื่อวานกูสุ่มพวงกุญแจได้ป่ะขวัญโอ้โห
พาขวัญพาขวัญอีกแล้วเมื่อวานก็ได้พาขวัญ เมื่อวานก็ได้พาขวัญ
เออเลิศเลิศเลิศชีคงรักนี่แหละนี่ก็รักชีเหมือนกัน
ถ่ายดีๆดูกล้องถ่ายให้ดูกล้องไม่ใช่ดูตรงนี้โอเคปะ
จีจี้หน่อยจีจี้หน่อย
อุ้ย
ใครอ่ะเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
นายวะนายปะ
เราคิดว่าใช่ ลองไหมลองผ่าไหม ลองผ่าเผื่อวอดันออกมากันไหมนี่
โอเค
เทรดไหมจ้าเทรดไหมจ้า
ไม่เทไม่เทไม่เทกับใครทั้งนั้น อัปเดตครับตอนนี้บ่าย 2:30แล้วอัปเดตหน่อย
ไม่มีอะไรเลย
สภาพ ไม่มีอะ
มีปูเป้กับใครไม่รู้อยู่ตรงนั้นพี่เชอร์
โมบายเขาบอกเป็นโมบายแล้วพี่เชอร์ป่ะเหมือนเขาพูดอยู่ว่าได้เห็นโอ้สภาพตอนนี้คนเยอะกว่าเดิมมาก
แน่นมากตอนนี้เหมือนปลาสวายของจริง
แน่นแล้ว ขนาดตอนนี้ ใช่
ตามที่นานากับลูกเกดบอก
จริงมากน่าจะไม่ถ่ายอะไรแล้วโอเค ไป
ไว้ดูกันถ่ายอีก
ไปอีก อ่ะเอาพูดแล้วพูดไป
จบแล้ว
จบแล้ว เย่ เออ
ไม่ร้องไห้
เรามีน้ำตาคลอนะ มีน้ำตาคลอ
เหมือนกันแต่ว่าไม่ร้อง
เออนะเพราะอึบอึบอยู่อึบอยู่ เพราะว่าในจังหวะที่
เพราะว่าข้างๆไม่มีใครร้องเลยก็เลยไม่กล้าร้อง
ใช่มีจังหวะซึ้งหลายจังหวะ แล้วก็มีจังหวะช็อตหลายจังหวะเหมือนกัน
ตลกดี
ตลกดีแต่ก็ซึ้งประทับใจเออ
พลังซึ้งกันเมมก็ช็อตได้
เออ
รีดเพลงดีแต่ไม่ค่อย48เท่าไหร่เพลง original เยอะมากเพลงแบบ
เออ
rearrange เยอะมากซึ่งดีมาก
ใช่เป็นคนที่ rearrange เยอะมาก
แต่ว่าก็ชอบอยู่
ได้ดีวะ ใช่ก็เป็นคอนที่ส่งท้ายรุ่น 2ได้อย่างเต็มรูปแบบ เริ่มจากใครดีครับ
หนึ่งสองสามทาดาอุ้ยนิว
นิวพี่
เขาตะโกน เขาตะโกนกูนิวเหี้ย
มาสั้นต่อไปฮะ
ต่อไป อยากได้นิวอยากได้นิวหรือสตางค์หรือ แพนด้า หรือว่าสี่เทพ ห้าขวัญอีกปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม
น้อยใจบุญ is coming
ขวัญอีกแล้วเมื่อวานกูสุ่มพวงกุญแจได้ผ้าขวัญ
พาขวัญอีกแล้วเมื่อวานก็ได้พาขวัญ
พ่อขวัญคงรักกูมากอ่ะ
ดีละดีละ
magnet พวงกุญแจรูปเข้างานกูได้ผ้าขวัญหมดเลย
รักพาขวัญให้เหมือนที่พาขวัญรักเรานะ
รัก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 
เอ อดีดีดี
พ่อขวัญคงรักกูมาก
น้อยใจบุญ
มึงสุ่มสามอย่างได้ผ้าขวัญหมดเลยเป็นไปได้ไง
ไป
เอาแล้วจะ
หนึ่งสองสาม
และสุดท้ายนะครับเจ้าของช่อง
มาแล้ว เมื่อวานนี้ได้ของนานาวันนี้เราคาดหวังคำนี้พี่จีโอเคปะดูพร้อมกัน
จะนอนหนูเหมือนกันหรือเปล่า น้อยใจบุญ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
คุณดูนะครับคุณดูนะครับ หนึ่งสองสาม
เอ้ยประโยคบอกลา
ประโยคบอกลาภาพของเธอที่ไปก่อน คุณภาพ คุณภาพคุณภาพ
จึง
เป็นเพื่อคุณภาพติดตามพี่แกหาศิลปินต่อไปโอเค นี่คือสภาพหลังจากคอนเสิร์ตจบนะฮะเราได้เห็นภาพของสมาชิกบ้านแต่ละบ้านมารวมตัวกันเนี่ยนะฮะจริงๆว่าเราไม่ค่อยได้อยู่ในงานหลังงานจบแบบนี้เลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันนะ นี่บ้านนายแบบนี้เป็นต้นนะฮะหลังจากนี้อาจจะไม่ได้มาอย่างนี้บ่อยๆกันแล้วนะฮะเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านอยู่ที่ห้องเดิมเพิ่มเติมคือฉากที่เปลี่ยนไปนะฮะปกติจะต้องเป็นฉากพื้นหลังสีเขียวดีใช่ไหมเวลา react จบไปแล้วไปที่เรียบร้อยกับ Last Season Concert ออกจากฮอลล์คอนเสิร์ตมา 3-4 ชั่วโมงกว่าแล้ว แต่ว่า ความรู้สึกณจุดนั้นมันเหมือนยังอยู่อยู่เลย ไม่ move on ใช้คำนี้แล้วกัน นี่เป็นคอนเสิร์ตที่ทำเราประทับใจ ฮาน้ำตาเล็ดและซึ้งน้ำตาคลอ มันครบทุกรสจริงๆ ประทับใจมากในฐานะคนชอบฟังเพลง นี่คือคอนเสิร์ตที่มีเพลงที่หลากหลายมาก และนี่จะเป็นคอนเสิร์ตอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะครับ ที่กล้าพูดได้เลยว่าเพลงเพราะที่สุด ใน 48 Thailand ตอนนี้ เพลง Rearrange ใหม่มากที่สุด หาฟังได้ยากที่สุด และเพราะที่สุดจริงๆ เสียงสดเยอะมาก และพี่ทุกคนคือ เราได้เห็นความสามารถ ทางด้านดนตรีอย่างมากในคอนนี้ นะครับ ต้องชื่นชม production ต้องชื่นชมโปรดิวเซอร์อย่างพี่แพนด้าด้วยนะครับ พี่สุดยอดจริงๆ ทีม backup ต่างๆนานาคือยอดเยี่ยมมากๆ ทุกเพลงที่พี่แกเลือกมาทำให้เหมือนทุกเพลงกลายเป็นเซอร์ไพรส์ไปหมด เราคาดเดาไม่ได้เลย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราชอบมาก จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้กับเซอร์ไพรส์ท้ายคอน ที่มีตั้งแต่ อดีต member แทบทุกคนกลับมารวมตัวกัน ฤดูใหม่ครั้งที่ 2 ที่มีทุกคนอยู่บนเวที รวมไปถึงซัดจังรุ่น 3 4 และ 5 ด้วย มันเกินคำบรรยายมากๆเลยจริงๆ จุดนั้นมันทำให้เราน้ำตาคลอได้จริงๆ ในหลายๆเพลงนะครับ คืออย่างที่เราว่าไปเมื่อกี้ว่าทุกๆเพลงมีความโดดเด่น เหมือนเป็นเซอร์ไพรส์ในทุกเพลง จะให้เรามาไล่ setlist คงยาวมาก เพราะทุกเพลงคือความประทับใจจริงๆ จะพูดว่า member คนนั้นสวยมาก ทำถึงสุดๆ ทุกคนทำถึงมากๆในทุกเพลงของตัวเองจริงๆ นี่เป็นคอนเสิร์ตจบการศึกษาของพี่ๆรุ่น 2 ที่สมบูรณ์แบบมากๆ เชื่อเหลือเกินว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่เป็นบรรทัดฐาน เป็นมาตรฐาน และก็เป็นตำนานของ 48 Thailand อย่างแน่นอนนะฮะ แต่สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดเวลากันแล้วนะครับ ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ